Should I eat before Spartan Race นะคะ ฉันควรจะกินอะไรไหมก่อนที่จะแข่ง Spartan แน่นอนนะคะ เราต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในการแข่ง ในเว็บไซต์เองเขาก็บอกว่าเราควรต้องกินนะคะ breakfast ของเราแล้วเน้นไปที่ carb เป็นหลักนะคะ อาจจะมีโปรตีนบ้างเล็กน้อยแต่ carb คือพลังงานหลักสำคัญเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนนะคะ เราอาจจะกิน 2-3 ชั่วโมงก่อน race ขึ้นอยู่กับว่าเราย่อยได้เร็วขนาดไหน แล้วก็พลังงานเรา release ออกมาใช้ได้แค่ไหน อาจจะต้องใช้ตอนที่เราฝึกซ้อมกันดูก่อนนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยกินปุ๊บย่อยไม่ทันอาจจะต้องใช้เวลาเยอะแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับประเภทอาหารที่กินด้วยทีนี้ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยเขาก็แนะนำให้กินเป็นแบบ oatmeal กับ low fat milk นะคะ เราไม่กิน fat เยอะนะคะ เพราะ fat มันเอามาใช้ช้าเนอะแล้วก็พวกวอลนัทหรือว่าผลไม้สดๆนะคะ แล้วก็แต่อย่ากินเยอะมันกลัวปวดอึพวกของที่มีกากใยจะไม่ค่อยกินก่อนวัน race นะคะ แล้วก็จะมีพวกแบบ whole grain bagel กับอัลมอนด์ peanut butter กล้วยอะไรต่างๆ หรือจะกินเป็น toast กับกรีกโยเกิร์ตแอลมอนด์อย่างนี้ก็ได้ แต่ที่สำคัญสำหรับคนไทยนะมันว่าอย่ากินอาหารที่เราไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวท้องเสียจุดๆอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนของมัมเองเนี่ยก่อน race ที่มัมกินแล้วแบบเอ้ยรู้สึกโอเค แล้วก็ดีหาซื้อง่ายก็คือข้าวปั้น ข้าวปั้นเนี่ยเราได้ carb จากข้าว แล้วก็มีสาหร่ายห่อใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีไส้นิดหน่อย เราก็จะกินไส้ที่มันแบบย่อยง่ายหน่อย แล้วก็สาหร่ายกับข้าวปั้นเองที่เราซื้อในเซเว่นในซูเปอร์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีเกลือเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ทั้งแป้งทั้งเกลือมาก่อนเลยนะคะ หรือจะเป็นขนมปังก็ได้ ขนมปังซาลาเปาแบบนี้ค่ะ ก็เน้นเป็นแป้งที่มันเคี้ยวง่ายย่อยง่ายนะคะ ถ้าของคนไทยง่ายๆ ก็มีประมาณนี้เนอะส่วนข้าวปั้นเนี่ยบางครั้งมัน race ระยะไกลมันก็พกใส่เป้เข้าไปกินด้วยนะคะ ลองดูกันได้นะคะ อย่าลืมกินอาหารกันก่อน แล้วก็แบ่งดูช่วงเวลาให้เหมาะสมที่อาหารมันจะย่อยไปใช้ทันนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันถ้าเราไม่ย่อยอ่ะยังไม่ย่อยแล้วไปวิ่งมันจะจุกหรือว่าอาเจียนออกมาก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญฝึกกินอาหารในวันซ้อมก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายเรารู้ว่าอาหารไหนเรากินได้หรือไม่ได้ รวมถึงอาหารที่เราจะใช้กินระหว่างแข่งด้วย อันนี้สำคัญมากๆเลย แถมให้นิดนึงก็คือตอนแข่งจบ แข่งจบเนี่ยมันแนะนำภายใน 30 นาทีแรกเรารีบกินโปรตีนเข้าไปเลยนะคะ จะกินเป็นเวย์ก็ได้ หรือว่านมที่มันแบบ high protein นมทั่วไปที่มีโปรตีนสูงๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือรีบกินโปรตีนเข้าไปใน 30 นาทีแรกที่เราแข่งจบนะคะ เพื่อให้เขาแบบเข้าไปแบบ heal ไปเขาเรียกไง ไปเติมเต็มร่างกายเราส่วนที่เราใช้งานไป แล้วก็ไปแบบฟื้นฟู muscle อะไรต่างๆ ของเราที่ถูกใช้งานไปเยอะนะคะ ลองดูนะคะ เรื่องอาหารเรื่อง nutrition ก็สำคัญมากๆเลย